ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่กกอกนะครับ ไป บ้านลุงพลนะครับ นี่ก็บรรยากาศดีนะครับ หลังฝนตกนะครับภูเขาด้านหน้าก็จะเป็น แถวจะเข้าหมู่บ้านกกอกนะครับ ตอนนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมี ป้ายนะครับ บ้านกกอก นะครับ เยอะครับวันนี้ ถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ เกิดการค้าแล้วจะคึกคักนะครับ ดูรถด้านหน้านะครับ จอดเยอะมากมีทั้งขายเสื้อผ้านะครับกล้วยโอ้เยอะมากเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่บ้าน ตาชาญนะครับเนี่ย บ้านนาแต่ นะครับ ก็จะมีซุ้มร้านขายของนะครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือจะเป็น บ้านลุงพลนะครับ รถคนก็เยอะนะครับ มาจอดให้กำลังใจ ก็จะมีตลาดอยู่หน้าบ้านนะครับ มาขายสินค้าโอ้มีนักข่าวมีอะไรด้วยนะครับ คนมาให้กำลังใจเยอะมากนะครับ ขายสินค้าขายของ วันนี้ก็วิวธรรมชาตินะครับ ทางเข้าบ้านลุงพลนะครับนี่ก็ขี่มาอีกมุมนึงนะครับ เมื่อกี้ขี่ขับเลยมานะครับว่าหาที่จอดรถ นี่ป้ายหมู่บ้านก็จะเขียนว่าก่อนเข้ากกอกนะครับ ต้อง เนี่ยใส่หน้ากากตามมาตรการนะครับ วิวดีนะครับ ธรรมชาติ น่าอยู่มากนะครับ บ้านนี้ เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับ ด้านหน้าก็จะถึงอีกนะครับ เมื่อกี้ครับผ่านมานะครับกำลังจะกลับรถไปจอด เข้าบ้านลุงพลนะครับ คนก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ
เขาไม่ต้องถือกระเป๋าลงเนาะเขาละว่าเขาติด เอาอยู่บ่
นี่ก็ มาบ้านลุงพลนะครับ ของก็เยอะนะครับ มาขายบริเวณด้านหน้า หน่อไม้ เสื้อนะครับ อืม ครับ เมื่อวานนะครับ มีหวยออกนะครับ เก้าเจ็ดอยู่ นี่นะครับ บ้านลุงพล ป้ายบ้านนะครับนี่ ลุงพลก็อยู่ข้างในนะครับ คนก็มาเยอะนะครับบริเวณนะครับ ตลาดคนก็เยอะแยะมากมายนะครับมาคนมาให้กำลังใจ กกอกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่บ้าน บริเวณนะครับ ป้าแตนลุงพล เพิ่นก็ได้เซ็นส่งของเพิ่นมาแล้วนี่เขาทดลองนะเพื่อเอเธอร์น่ะป้าอันนะเซ็นเจ้านะ
เอฟซี
เอฟซีเอโอคักกระดอนเนาะ เอาแซ่บๆเด้อ แต่มาหุ่งกัน
ซีซัดซีซัดเด้อ นั่นแหละจนมาหานะได้จังว่าคิดฮอดจังไดดอก คิดฮอดจนมาจากสองรอบสามรอบ ขอบคุณค่ะ กินเพื่อในเด้อค่ะ
แซ่บนัวฝีมือการตำ
เป็นอะไรเข้าที่ กูยังไม่เคยเห็นข้าวแรกแค่วันดีอยู่
คนหลาย
มืดแล้ว
คนหลายก็มี
ถ้าเสาร์อาทิตย์แต่ละหลายเนาะครับ
เลขกับพระเดี๋ยวถือกับเราบ่
วันเสาร์ที่ทุกคนเขาบริเช่า
เลขอันนี้ก็ได้ได้ซื้ออยู่บ่เจ้านะ
พระเดี๋ยวถือกับเราบ่
ซื้ออันนั้นนะของเขาบ่เป็นของ
ซื้อได้แถวนั้นซื้อ
อืม
บ่เท่าเขาเฮือนเขาแล้วมันซื้อ
มีอันนั้นนี่เลข
เลขเนี่ยแม่เลข
ทะเบียนอันเลขไปแล้วเฮิร์นแล้วนะ
ซื้อ
โอ้ยดอกข่าวเราที่เซลฮะ
เท่าไรเขามาแหละ เออ
คอยกระทืบเยอะ
บ่ได้ถือบ่ป้าจำลองบ้านเลขที่ลุงพลน่ะ
อยู่ทางนี้ถือหลาย ชาวบ้าน
แล้วก็ถือเด้อ
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน่ะ
น้องไอซ์
ถูกใต้ดินลอตเตอรี่ก็ซื้อ
เออเจ้าน่ะไปได้น้ำน้องไอไป
โอ๊ย
ค่อยได้แล้ว
ก็อันนั้นเลยเลยบ่อยากว้าวเลยมันซื้อน้อยซื้อน้อยก็ละสิบบาทซื้อลองเบิ่งอะนะ มาแรกก็ซื้อ เอออันลอตเตอรี่นะซื้อใบนึงในวันนี้เลย ถ้ามันออกใต้ดินเขาบ่ได้
ไปเอาน้ำ
อากาศก็คนเยอะนะครับ ให้กำลังใจให้น้องไอซ์ ลุงพล บรรยากาศ
ซ้อนคือเฮ็ด กวนข่าวทีบน่ะ อาจารย์ถามให้บ้านเดินทอนมันมีปัญหา อยู่ในโน่นถ้าดูมัน
ให้เราต่ำก้อนก็ต่ำแซบนะ แซบแต่นอกของค่อยซิมเอง แล้วเราได้อันเท่านะ อากาศก็คนเยอะนะครับ ให้กำลังใจให้น้องไอซ์ ลุงพล บรรยากาศ
กวนข่าวทีบน่ะ อาจารย์ถามให้บ้านเดินทองมันมีปัญหา ในนอนบ้านดูกระโดด
ใส่เราต่ำก้อนต่ำแซบนะ แซบแต่เนาะของค่อยซิมเอง
เด
แล้วเราได้อันเท่านะ นี่ก็ มาบ้านลุงพลนะครับ ของก็เยอะนะครับมาขายบริเวณด้านหน้า นี่หน่อไม้ นี่ใหญ่นะครับ อืม